สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ 2565 นะครับ สารพันคลิป เป็นการถ่ายทำ เพื่อจะเรียนรู้ไฟฟ้า Honda Wave นะครับ เรามาเริ่มจาก จุด แหล่งผลิตไฟฟ้าเลยนะครับ ก็คือล้อแม่เหล็ก รุ่นนี้ถอดได้เลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่อง ออกมาเลี้ยงล้อแม่เหล็กขดลวดก็อยู่ที่ฝาครอบนะครับ เพื่อรวบรัดไม่ถอดให้ดูนะครับ แต่สีสายไฟที่ขึ้นมามีสีอะไรมั่งนะครับ สีสายไฟที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์นะครับสายไหนครับมาจากเครื่องยนต์ ก็คือแจ็คนี้นะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือไฟบอกเกียร์นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เราจะดูไฟที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์มีสีอะไรมั่ง รูปดูนะครับ รูปดูแบบนี้ ก็จะมีดำแดง ดำแดง ดำแดงคืออะไร สีต่อไปสีอะไรครับ สีขาว สีขาวจับโชว์หน่อยครับ ต่อไปสีอะไรครับ สีเหลือง แล้วก็สีอะไรครับข้างใน อันนี้คือน้ำเงินเหลืองนะครับ น้ำเงินเหลือง แล้วก็เขียวนะครับอ้าว มีทั้งหมด5เส้น สีเขียวคือ กราวสายดินนะครับ สายดิน น้ำเงินเหลืองนี่คือขดลวด pulser coil นะครับ เส้นไหนครับ ชี้หน่อยครับ ตอนนี้น้องเขาจะเปิดร้านใหม่ก็มาเรียนรู้ไฟฟ้านะครับ ต่อไปสีเหลือง สีเหลืองกับสีขาวนี่เป็นไฟ จาก field coil นะครับ field coil ก็มีขดลวดอยู่ข้างใน ซ้อนกันอยู่สีเหลืองคือไฟแสงสว่าง จำง่ายๆก็คือเหมือนแสงพระจันทร์นะครับ สีเหลือง สีขาวคือไฟชาร์จนะครับ สองเส้นนี้จะผลิตไฟขึ้นมานะครับ สีดำแดงคือคอยสตาร์ทนะครับ คอยสตาร์ท แสดงว่ารุ่นนี้เป็นระบบจุดระเบิดแบบ AC CDI นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดนะครับเราจะใช้ไขควงวัดไฟให้เห็นตัวไฟ แต่วันนี้ไม่ได้เห็นค่าของไฟนะครับ เห็นแต่ตัวไฟเฉยๆโดยใช้ไขควงออเดอร์มาใหม่ๆเลยนะครับคีบกาวสตาร์ทเครื่องวัดดูนะครับ ต่อไปเราจะใช้ไขควงเช็คไฟดูนะครับ เป็นออเดอร์มาใหม่เลยนะครับจาก Lazada ด้านหนึ่งคีบกาวนะครับด้านหนึ่งคีบกาวก็คือกาวก็อยู่ตูดท้ายไขควงแบบนี้ ลองจิ้มดู สีเขียวเป็นกาวก็จะไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟโชว์ที่ไขควงนะครับ นะครับ ต่อไปน้ำเงินเหลืองคือ pulser coil นะครับลองจิ้มดูซิ เห็นไหมครับก็จะมีไฟกระพริบหมายความว่าคอยนี้เป็นคอยกำหนดตำแหน่งจุดระเบิดนะครับ ก็จะกระพริบตามแถบเพราะว่ามีแถบ หนึ่งรอบวงกลมล้อแม่เหล็กก็จะมีแถบเดียวยาวประมาณแล้วแต่ออกแบบครับ1 เซน อันนี้คือคอยกำหนดตำแหน่งจุดระเบิดนะครับ ต่อไปสีดำแดงครับเป็นคอยสตาร์ทนะครับไฟออกมา ดูดคนรู้สึกได้นะครับไม่ตายนะครับ ก็คือ จะเป็นไฟออกมาแบบนี้ไขควงดีเลยถอดนะครับถอดเดี๋ยวดับ นี่คือคอยสตาร์ทดำแดงนะครับเป็น AC CDI กระแสสลับ นะครับกล่องก็อยู่นี่นะครับ ก็สภาพก็เคลอะตามอายุนะครับอันนี้ใส่ผิดด้านเดี๋ยวกลับด้านนะครับ ต่อไปสีขาว สีขาวไฟชาร์จนะครับ ก็มาจาก field coil นะครับมีไฟขึ้นมานะครับ สีเหลืองครับแสงสว่าง แสงสว่างไฟหน้าไฟไม้ไฟหรี่ท้ายอันนี้คือไฟ AC นะครับไฟกระแสสลับขึ้นมาทั้งหมดนะครับยังไม่แปลง ออกจากนี้เสร็จเขาจะไปไหนต่อนะครับ ออกจากนี้เสร็จก็ตามสีสายไปเลยนะครับ เขาก็จะมา ที่แผ่นชาร์จนะครับอยู่ตรงนี้ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ สีเหลือง กับสีขาวก็จะมาที่แผ่นชาร์จนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์รอบเดินเบาถอดได้นะครับ ไฟฟ้าออกมาน้อยนะครับก็จะเห็นสี เดียวกันนะครับ ลองวัดไฟดูอีกครั้งหนึ่งว่า เราจะรู้ว่าไฟมาที่นี่หรือไม่กรณี ไฟไม่ชาร์จเอาวัดสีเหลืองสีเหลืองไฟมานะครับก็คือแสงสว่างมาที่นี่เพื่อจะตัดลงกราวกรณีรอบเครื่องสูงเพื่อจะรักษาหลอดไฟไม่ให้ขาดนะครับไม่ต้องแปลงนะครับมาหน่วงเฉยๆต่อไปวัดสีเหลืองขาวครับสีขาวไฟชาร์จนะครับ ไฟชาร์จก็มาแสดงให้เห็นว่าสายไม่ขาดในนะครับ สามารถถอดมาวัดอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปเบิ้ลรอบเครื่องนะครับ สีแดงคือไฟมีสีแดงด้วยนะครับก็คือเข้าไปในแผ่นชาร์จแล้วแปลงเป็น DC นะครับเป็นกระแสตรงนะครับ เมื่อกี้บอกว่าขึ้นมาเป็นกระแสสลับสีขาวกับสีเหลือง และทีนี้แปลงเสร็จก็ออกมาเป็นแดงก็คือเป็นไฟ DC กระแสตรงนะครับถ้าใช้มัลติมิเตอร์วัดผิดขั้วกระแสตรงมันก็จะเข็มก็จะตีกลับนั่นเองแต่ตอนนี้วัดให้เห็นตัวไฟเฉยๆก็คือไขควงจิ้มเห็นตัวไฟว่ามันไฟมันออกมานะครับ อันนี้ ลักษณะนี้ไม่มีไฟเพราะว่าถอดออกจากแผ่นชาร์จนะครับเดี๋ยวจะวัด เสียบคืนเสียบแจ็คคืนถึงจะมีไฟนะครับ ถึงจะมีไฟวัดสีแดงได้นะครับดูนะครับเดี๋ยวจะเสียบคืนนะครับ แผ่นชาร์จก็จะเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะแปลงไฟออกมาเป็นDC โวลต์เห็นไหมครับ เมื่อกี้ไม่ได้เสียบก็คือวงจร แผ่นชาร์จไม่ได้ทำงานนั่นเองนะครับ แล้วก็จะไปชาร์จลงแบตนะครับ ก็สีแดงก็จะมาโผล่ด้านนี้นะครับขั้วบวก ตอนนี้แบตเตอรี่เสียแล้วนะครับเป็นแหล่งพลังงานแหล่งที่2นะครับ ก็จะถอดแบตเวลาวัดไฟนะครับ เราก็จะวัดแค่รู้ว่ามันมีไฟมาหรือจะละเอียดก็ใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับตอนนี้ขั้วขาดขั้วอะไรหมดแล้ว ต้องรอเปลี่ยนใหม่นะครับ เราก็จะวัดไฟสายสีแดงสายเดิมนะครับสีเดียวกัน หากว่ามีไฟออกไขควงก็แสดงว่าผ่านนะครับบางที รถรุ่นนี้อาจจะออกแบบ ไฟออกมาชาร์จเนี่ยไม่เยอะนะครับออกบางทีก็ออกมา3โวลต์4โวลต์5โวลต์ แต่ว่ามีกระแสเยอะนะครับ วิศวกรออกแบบดีแล้วนะครับเราไม่ต้องไปตกใจว่าทำไมไฟไม่ชาร์จไฟไม่ชาร์จก็ต้องดูแบตเตอรี่ด้วยยี่ห้ออะไรนะครับที่ซื้อมาใหม่ ตอนนี้ ถอดออกเลยเพื่อจะวัดไฟเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ อีกรอบนะครับ ตอนนี้ติดเครื่องยนต์เพื่อจะวัดไฟออกมาสายสีแดงนะครับ สายสีแดงก็ ออกจากนี้เสร็จลงแบตแล้วก็จะต่อขนานนะครับต่อขนานต่อเป็น3แยกไปที่สวิตช์กุญแจนะครับเดี๋ยวไปวัดกุญแจด้วยนะครับวัดดูมีไฟไหมครับขั้วบวก ก็จะมีไฟโชว์ให้เห็นก็อันนี้ถอดแบตออกแล้วนะครับ ก็แสดงว่าระบบไฟชาร์จทำงานนะครับทีนี้สายสีแดงมันไปไหนต่อครับมันก็จะหายเข้าไปในชุดสายไฟ แล้วก็วิ่งไปที่กุญแจเดี๋ยวไปจิ้มที่กุญแจสีแดงนะครับว่ามีไฟไหม ที่สวิตช์กุญแจยังไม่ถอดปลั๊กเราก็ดูไล่ตามสายดูปลั๊กมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับปลั๊กไหนมีตั้ง 3-4 ปลั๊กนะครับ ก็คือปลั๊กนี้แต่ลองจิ้มสีแดงตรง กุญแจก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีไฟขึ้นมาตอนนี้สวิตช์ on เครื่องยนต์ติดนะครับ ไฟชาร์จก็จะทำงานมาสวิตช์กุญแจเพื่อ จะเปลี่ยนสี จากแดงเป็น main ดำนะครับจิ้มสีดำดูนะครับ ไฟฟ้าถ้าเอามัลติมิเตอร์วัดก็จะมีค่าเท่ากันนะครับเป็นสีดำไอ้ดำขาวกับเขียวนี่คือ มาจากกล่อง CDI นะครับดำขาวมาเพื่อดับเครื่องเวลาปิดกุญแจนะครับก็จะต่อลง ground สีเขียวนะครับ เดี๋ยวพูดรายละเอียดตัวนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ จิ้มตรงปลั๊กดิครับ ก็จะมีไฟเห็นไหมครับสีแดงเหมือนกันสีดำเป็น main นะครับรุ่นนี้ เวฟนะครับเวฟ100เวฟ110เห็นไหมครับ สีเขียวก็ยังตามมาเป็น ground อยู่ดีนะครับแล้วก็มี ดำขาวนี่มาจากกล่อง CDI นะครับมาเพื่อจะดับเครื่อง วิธีต่อตรงรุ่นนี้ง่ายๆก็คือถอดปลั๊กนี้ออก ถอดปลั๊กออก ก็เป็นการต่อตรงนะครับแต่ดับเครื่องไม่ได้นะครับ เขาต่อมาเวลาปิดกุญแจนี่จะทำให้สีขาวดำต่อกับ ground สีเขียวนะครับก็คือกล่อง CDI หยุดทำงานเครื่องยนต์ดับนั่นเองนะครับ ดูนะครับ อันนี้ ดำขาวก็ต่อกับเขียวแล้วแต่ขณะเดียวกัน พร้อมกันนะครับก็คือแดงกับดำ จากกันนะครับถ้าปิดกุญแจนะครับ ลองจิ้มดูไม่มีไฟไปสายสีดำแล้วนะครับตอนนี้ สมมุติว่ามีแบตเตอรี่ถึงจะเช็คได้นะครับตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ติดก็คือ ใช้ไฟจากเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้เป็น DC โวลต์แล้วนะครับ12 13 14 ไม่เกินนี้เพราะว่าแผ่นชาร์จจะตัดลง ground ทิ้งแม้แต่รอบเครื่องสูงๆนะครับ ก็จะโดนแผ่นชาร์จตัดลงสีเขียวนะครับแผ่นชาร์จที่ พูดที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือ แหล่งไฟที่ผลิตขึ้นมาถึงกุญแจแล้วนะครับ ต่อไปก็จะ อยากเอาไปใช้อะไรก็จะต่อจากสายเมนสีดำนะครับ ไปใช้แตรอันเป็นไฟสัญญาณนะครับแล้วเรียกว่าไฟสัญญาณ แตรไฟเลี้ยว เกวัดระดับน้ำมัน ไฟเบรกนี่นะครับไฟสัญญาณนะครับ เดี๋ยวต่อวงจรหน้านะครับตอนนี้ คลิปจะทำแบบ สั้นๆนะครับเดี๋ยวไม่ดูกันนะครับเดี๋ยวงงนะครับ ปลั๊กนี้มีอะไรมั่ง ติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ หากเจอปัญหารถตัวเองนะครับก็จะไล่สายไฟเป็นนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ